ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
พี่ก๊อฟ
ตัวใหญ่
เจ็บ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 
อาชีพ
อาชี
อะไรอะ อะไรหล่นนะ
ขาฉีกขาฉีก
ขาฉีกขาฉีก อันนี้หมุนออกมา
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ ไม่รู้อะไม่รู้ศอกใครหรือตูดใครสักคนอะเข้าเต็มทางเลยเมื่อกี้
เป็นอะไรอะเป็นอะไรอีกนะ
ไม่รู้อะเมื่อกี้จังหวะที่ผมเข้าไปอะ
เยื่อพรหมจารีขาด
ไม่รู้ใครสักคนหนึ่งอะไม่รู้ตีหรือเหน่งอะแล้วแบบเหมือนเอาตัว ชนหน้าผมอะ
แต่คิดว่าไม่ไม่ใช่ตรีนะแต่เป็นตีนมากกว่า
ไม่แน่มีสิทธิ์เนี่ย ยังชาอยู่เลยเนี่ย
ก่อนก่อนหน้านี้
ไม่ผมเห็นพี่นิกกี้อยู่ดีลงไปเฉยเลยอะไรก็ไม่รู้
เออไม่รู้ต้องไปดูภาพช้าไม่รู้ใครโดนหน้า ต้องไปดูภาพช้าเดี๋ยวดูภาพช้า
เจ็บอยู่ฝั่งนี้เหรอ
เออ
ไอ้ฝั่งนึงให้มันพอดีกันไป
เนี่ยนะ เราเนี่ยนะชอบแกล้งชอบหยอกกันนะ ชอบหยอกกันนะ
อ่ะไปไปมาๆนะคะอวดอ้างอวดไว้ซะเยอะนะคะคนหนึงก็เจ็บตัวอีกคนก็ยืนโง่ๆอยู่ขอบขอบขอบบ่อนะคะ
แล้วปล่อยยายแก่
แล้วแล้วก็แล้วก็ปล่อยคนที่แก่ที่สุดนะคะกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยมีนะคะ
เดินท่อมๆลงไปนั่ง
ใช่ รวยถ้วยมากทีมนิกกี้ปิ๋วไปละสองนะคะ